ครับเรากราบเรียนเชิญครับ ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาระดับปฐมวัยด้วยครับ
ทำมาทุกปีแล้วมันอยู่ในหัวสมอง
ครับขอบพระคุณครับ ครับผมเรียนเชิญท่านต่ออีกหนึ่งรายการนะครับครับขอบพระคุณมากครับลำดับต่อไปนะครับในระดับประเภทหญิงนะครับโรงเรียนบ้านท่าโพครับ กว้างไกลครับเชิญจารุ ครับ ให้ท่านรองสิทธิชัยได้มอบ รายการนี้ทั้งสองประเภทนะครับทั้งชายและหญิงเลยนะครับ
สอง ไอ้จัดนี่อัน
ต่อไปเป็นประเภทหญิงใช่ไหมครับไม่เอาอ๋อไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น กีฬาโยนบอลนะครับเป็นกีฬาโยนบอล ชัยเวชสุวรรณอีกสักครั้งครับขอบพระคุณมากครับท่าน
อ๋ออ๋อถ้วยถ้วยถ้วย
ยืนยาวเลย ลองยืนยาวเลย
เฮ้ย